ครับผม อันนี้ก็ออกมาช่วงบ่าย 2ครับ รอบเช้าได้ไปรังเดียวนั่นแหละครับ ร้อนมากครับ หามิ้มยากด้วย ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็มาเดินดูตามคลองนี่แหละครับ มันจะมียูคา มีต้นกระถินณรงค์ แดดก็โคตรร้อนเลยครับ พี่น้องครับ จะเป็นลม พรานโดอยู่นู่นครับ
เจอแล้วรังหนึ่ง
น่าจะเจอแล้วครับ เห็นเดินอะไรไม่รู้โบกไม้โบกมือเมื่อกี้ เดี๋ยวซูมดูครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นั่นครับพรานโดเดินอยู่กลางจอเลยครับ เดินหาอะไรไม่รู้ครับ <laughs> พวกผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ว่าจะเดินไปก็ไกลมากเลยครับ แต่ยังไงก็ต้องเดินไปอยู่ดีครับ เพราะพรานโดน่าจะเห็นมิ้มแล้วครับ ไกลมากครับ อันนี้ผมซูมมา โอเคครับ ไปหาพรานโดกันครับ ไปพรานส่วน ครับผม เดินกลางแดดเลยครับ หน้าแดงเลยครับพรานส่วน อากาศร้อนมากครับ แต่ก็สู้ครับผม เมื่อวานขายมิ้มได้ 710 บาทครับ วันนี้เพิ่งจะได้สองรังเองครับ ไม่รู้จะได้กี่รังวันนี้ ต้องมารอลุ้นติดตามกันไปนะครับ ครับผม ถึงพรานโดแล้วครับ รังไม่ค่อยใหญ่ครับ วันนี้ลมแรงด้วยครับ วันนี้ นะครับ อยู่กลางจอเลยครับ ปลายนิ้วผมเนี่ย พรานโดขึ้นไปแล้วครับ พรานโดอยู่ ลมแรงแดดร้อน ครบชุดเลย พรานส่วนจนจะเป็นลมแล้วครับ
ไม่ได้
สู้ไหม
สู้
อยากได้อะไร เพื่ออะไร สู้เพื่ออะไร
ไหน
อู้ ไม่น่าเลย จะเปิดเทอมแล้วนะ สู้เพื่ออะไร หืม
สู้เพื่อผึ้ง
<laughs> พรานส่วนก็จะหมดแรงครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้านอีกครับ ช่วงนี้หามิ้มไปด้วยก็กลับบ้านบ่อยครับ ไปกินนงกินน้ำ ครับผมรอชมข้างล่างนะครับ พรานโดกำลังเอาอยู่ครับ สงสัยต้องหักกิ่งเลยครับ นี่ครับ
อยากรู้พี่โดปีนขึ้นไปได้ไงเนาะ
กรรไกรมีไหมนะ ตัดวะ
มันอยู่กับเสื้อ
ครับลงมาแล้วครับ น้ำหวานเป็นไงครับพรานโดครับ
ได้
เต็มอะไรครับ
วิ
เต็ม ขอชมหน่อยครับก่อนที่โทรศัพท์จะตัดครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ รังนี้ก็ ตั้งราคาให้เลยครับ50 บาทพอครับรังนี้ โอ้ยลมแรงด้วยครับ โอ เคครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนครับ ไปเติมน้ำมันรถแล้วก็จะไปอีกเส้นหนึ่งครับ ครับผมรอติดตามชมนะครับ ครับผมเมื่อกี้เลาะ มาทางนี้แหละครับ พรานโดก็มาเจอหนึ่งรัง อยู่กับต้นอะไรนะเนี่ยต้นมะค่า
เหมือนกันค่ะ
เยอะมาก
ไอ
เดี๋ยวมาดูมิมกันครับรังนี้ใหญ่เลยครับในรอบ น่าจะสวยสุดแล้วครับ เจอแค่รังนี้ก็
ชื่นใจ
สวยแล้วครับ
หัวน้ำหวานน่าจะเยอะ เนาะ
ยังไม่รู้เลยว่ารังเป็นยังไงครับหัวน้ำหวานมีไหมนี่ครับ อยู่กลางจอครับดำๆนี่ครับ พรานโดกำลังขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมว่าจะขึ้นไปถ่ายให้ดูด้วยนะครับพี่น้องครับ
มันโคตรกาก
เดี๋ยวให้พรานโดไป เป่าควันก่อนครับ
ลังเล็งอยู่ใกล้ๆ
นี่อยู่ฝั่งบ้านตะโคงนะครับเนี่ยบ้านตะโคง
สองลังใช่ไหม
บ้านผมก็ อยู่ฝั่งนี้ครับ คนละฝั่งกัน ฝั่งนี้ไม่เคยมาหาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอชมสักครู่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ จะได้ลุ้นไปด้วยกันครับว่าสวยหรือไม่สวยครับ ครับผม นะครับพรานโดกำลัง เคลียร์ ยังไม่เห็นหัวน้ำเลยครับ เห็นยัง
ยัง เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมขึ้นไปด้วยไม่ได้หรอกครับอยู่ได้อยู่ตรงนี้แหละข้างล่างนี่แหละ
ไม่เห็นหัวน้ำ
น่าจะมีอยู่นะหัวน้ำขอให้มีเฮ้อะ วันนี้ได้รังไม่สวยเลย
ได้รังไม่มีสวยเลย
โอเคครับ รอชมสักครู่นะครับ ครับผม พรานส่วนก็รออยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ให้ปีนครับอันตรายครับ นี่ครับ คลอง เดี๋ยววันหลังจะมาหว่านแหให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ น้ำมันแห้งแล้วครับมันฝนไม่ตก อากาศก็ร้อนมาก บางที่ก็แห้งแล้วครับ อันนี้คลองใหญ่เลยครับเวลาน้ำมาเนี่ยเต็มนี่เลยครับ โอเคครับมาดูพรานโดครับ กำลังเคลียร์อยู่ครับ ผมอยู่ใต้พรานโดเลยครับเนี่ย อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ กำลังหาวิธีตัดอยู่ครับ นี่ครับ เป็นกำลังใจให้พรานโดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเรานะครับ ครับผมรอชมสักครู่ครับ ครับผมพรานโดตัดเรียบร้อยหมดแล้วครับกำลังคลานลงครับ ลำบากหน่อยนะครับมันไม่มีกิ่งยึด สู้มากครับพรานโดช่วงนี้ครับ นี่แหละครับฝากเป็นกำลังใจให้พรานโดด้วยนะครับ เวลาเขา เห็นคอมเมนต์ชมเขาก็ดีใจครับ อู้ นี่ครับ ถึงมือผมแล้วครับ โดลง
จากนั้น
เอ้ยเอาไอ้นู่นเลย เอารังเล็กอีกรังนึงนะครับอยู่ฝั่งนู้น
ดับด้วยส่วน
รังเล็กผมจะไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะเอารังนี้ลงก่อนครับ ส่วนอย่าเพิ่งดับเด้อควันเดี๋ยวจะลงก่อน โอเคครับรอชมข้างล่างนะครับพี่น้องครับ ครับผม ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ พรานโดก็กำลังเอาอีกหนึ่งรังครับเป็นรังเล็กครับรังนี้
เอาหมดเลยใช่ไหมลุง
มีน้ำไหมโด เต็มครับ
อีก3ก้อนเลยครับ
นี่ครับ ในสวนโชว์พี่น้องหน่อยให้พี่น้องดู อุ้ย
3ก้อน
งามอยู่ครับรังนี้ โอ้ยเหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับเพิ่งมาเจอรังงามอยู่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะเขย่าเอาแม่ออก
โอ้
ไหนเดี๋ยวเขย่าให้มา
ฟัน เขย่าได้ไหม
ได้ โอเค พรานโดกำลังลงดูพรานโดด้วยนะครับ
ไปอีกทีสโตแมน
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ใส่ควันอีก อันนั้นรังที่สองบ่
ที่สอง
อุ้ย
หลังสวย
ไปได้แล้ว
ตัวนิดเดียวเนาะ
มีใบอะไรไหม
เอาใบอันนี้ได้ไหม ไม่มีใบอ่อนๆ
รังนี้ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้ครับ คิดว่าจะไม่เจอแล้ว
หลังเงียบ
คิดว่าจะไม่เจอแล้วครับรังแบบนี้ครับ
สามก้อนเลย
นี่รังที่สองครับ สุดยอดเลยรังที่สอง เอาไว้แถมครับแถมให้ลูกค้า โอเคครับไปกันต่อครับ
เป็นก้อนเลย
ครับผมพี่น้องครับ อันนี้ก็อยู่ จะถึงบ้านแล้วครับอยู่ฝั่งนู้นครับบ้าน ขับมาจากนู่นเลยครับ มาจอดรถตรง แทงประปา แทงประปาหมู่บ้านแล้วก็เดินหาตามแนว มาเจอหนึ่งรังครับ นี่ครับอยู่ต้นสะเดาครับเนี่ยดำๆนี่ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ วันนี้ทั้งวันเลยครับพี่น้องครับ ต้นสะเดา เอาได้ไหมนี่
ได้ เลย จับไว้
ตรงเลื่อย
ได้
ได้อยู่
เกิดคุณไม่เอาไม้ยาวนั้นมาด้วยเรื่องความ
นี่ครับผม มิมดูอวบๆดีครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวมารอลุ้นอีกทีครับ
ไม่เราก็เบรก
โอ้ยอยู่กิ่งเล็กนี่วาโดนี่ กิ่งข้างล่างเนี่ยกิ่งเล็กนี่นะ เนี่ยกิ่งเนี่ยนะ
นี่กิ่งข้างบนอีกนิดหนึ่ง
นั่นแหละ
เอาได้
ปะ
ตรงนั้นเรื่อย
โอเครีบเอาหิวน้ำจน เหนื่อยด้วยวันนี้ครับอากาศร้อนมาก นี่เย็นแล้วนะครับนี่ตะวันก็ จะตกดินก็อีก น่าจะ5 โมงกว่าแล้วครับ บรรยากาศแถวบ้านผมครับช่วงเย็นๆ โอเคครับมารอชมพรานโดเอานะครับ ทั้งวันเลยครับพี่น้องครับวันนี้ นี่ก็แดดก็ นี่แหละครับ อีกชั่วโมงกว่าๆก็ตกดินแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นครับ บ้านนาล้อม
ม้วนม้วนม้วน
โอ้วันนี้เหนื่อยมากครับ เพราะแดดมันร้อนครับ
ครับ
กับผมพราโดขึ้นไปแล้วครับ เลื่อยก่อนค่อยจุดคบก็ได้ครับ
พกก่อนเลยมันต่อตัวแล้ว
<laughs> มิมต่อตัวแล้วครับ พรานโดกลัว มันเริ่มบินผ่านหูเราแล้วครับตอนนี้ พรานส่วนไม่ต้องกลัวหรอกครับ
วัน
ดูไฟด้วย
โอเคเดี๋ยวดูไฟให้ ควันไม่ถึงมันหรอกโด ไม่ถึงต้องขึ้นไปอีก รังนี้ก็ รังสุดท้ายของวันนี้แหละครับ พรานสวนเหนื่อยไหมครับวันนี้
อืม
โอ้ยสงสารพรานสวนครับ รังนี้เก๋แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำครับ โดค่อยๆเด้อโด รังนี่ไม่ได้แล้วครับ ได้แต่หัวน้ำแหละ
อืมอืมอืม
ลงแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> พอก่อนตรงนั้นแหละก่อน โยนครบมาเลย โอ้ยโยนไม่ได้เองต้องเอาครบเนี่ยลงมันด้วย นี่ครับ
โยนในนี่เลยไหมเนี่ย
มิมอยู่นี่ครับ เออโยนลงมาก็ได้
จะมาต่อยกูเนี่ย
นาทีระทึกครับ โดบร้อย อ่ะพรานส่วน เป่าควันใส่เลย ให้ควันอยู่ให้ควันอยู่ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว ไหน อุ้ยหัวน้ำเต็มเลยน่ะ นี่ครับ
ยอดไหม
แค่ดูข้างๆนะครับ แต่รังไม่ได้เลยครับ รังแดงเถือกเลยครับ ครีม เอาครีมมาเลยครับผม
อยู่ไหนวะ
ครีม
อยู่ไหน
ไม่ได้เอามาใช่ไหม ไม่ได้เอาอะไรมาเลย มาตัด
บอกนะครีมลืมอ่ะ
อยู่ที่รถ อยู่ที่ไหน
ลืมหรือเปล่า
ลืมตรงไหน
ไม่รู้ แถวต้นมะม่วงหรือเปล่าไม่รู้ ได้โยนไหมวะตรงต้นมะม่วง
ไม่ได้โยน
โยนดิ
โยนนี่
หรือเปล่า
มาส่วน มาจับนี่
ไม่รู้ครับ
จับตรงไหน
นี่จับตรงนี้ จับแน่นๆเด้อ
ตัดเลยลุงจะเหยียบตรงนี้
ต้องตัดเอานะครับครีมไม่ได้เอามา เอาหัก หักเลย หักเลยนั่นเละ
โอ้ยสวยงามมาก
สวยงามครับ เขย่าเลยครับ โอ้รังไม่ได้หรอกครับ
น้ำสวย
มา หัวน้ำอะไรแบบนี้เนาะ ตรงน้ำ
ไหนดูหัวน้ำ โอ้ได้แต่หัวครับรังนี้ ส่วนรังก็ โดถือนี่ด้วย เอาไปดับ
หัวสวยงามเนาะลุง
ก่อนก็ได้ส่วนถือ
หัวยังสวยงามเลย ใช่ไหม
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ
ลาไปก่อนครับ
อันนี้ก็รังสุดท้ายแล้วครับ ได้แต่หัวน้ำเหนื่อยกันทั้งวันเลยครับวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่าน ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ลุง
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ
โด
สวัสดีครับ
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 พรานส่วนครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนเลย
ครับผมสวัสดีครับ